ก็แล้วก็ในส่วนของตัว เซต eye shadow นะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้านะคะ ก็จะรีวิวเป็นตัวนี้นะคะ เป็นฉบับพกพาเล็กๆของ Cute Press นะคะ แต่เขา match สีมาได้อ่ะตายแล้ว มีไอมี <laughs> มีปัดแก้มด้วยอ่ะ ไม่เห็นนะ เป็นแบบเล็กๆพกกระทัดรัดมากเลยนะ สีก็คือสีเดียวกันกับที่ทานี่แหละ สีสวยเลยอ่ะ แต่เขาไม่เห็นลืมดูนะคะ สีนี้จะบอกว่า match มาได้ลงตัวมากๆเลยนะคะ ใช้ได้กับ ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงทุกวัน จะไปไหนก็ได้นะ ตัวนี้คือ จัดเซตมาได้กำลังดีสวยงามเนาะอ่าโอเค เริ่มจากสีที่หนึ่งเลยนะคะ สีที่อ่อนสุดเนาะ อืมเดี๋ยวใช้แปรงแล้วกันนะคะ แล้วก็ต่อด้วยสีที่สองนะคะ จะเป็นสีส้มๆนะ อ่า สีที่สามนะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ สีน้ำตาลที่ อ่อนกว่า มันจะมีสีอ่อนกับสีเข้มเนาะ แล้วก็ ใช้สีน้ำตาลเข้ม แบบนี้นะคะ ก็เด้งดีอยู่เหมือนกันนะคะ อ่ะอีกข้างนึง อ่า เดี๋ยวเรามาทา สีปากกัน ก็ เดี๋ยวขอใช้แบบน่ารักน่ารักบ้างเนาะ ก็แจ่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของเซต eye shadow นะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้าใช้ palette นี้นะคะ เป็นของ Cute Press นะคะ ของเขาเนี่ยก็เซตมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือ เขาจะมีสองชั้น ชั้นล่างนี่นะคะ ก็จะเป็นตัว blush on นะคะ ส่วนตัวชั้นบนนะคะ ก็จะเป็นตัว eye shadow นะคะ ซึ่งเขาเซตมาสีสีนี้นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้จริง ใช้ได้ทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนก็คือ พกอันเนี้ยน่ารักน่ารักอันเนี้ยก็สามารถที่จะแต่งหน้าออกมาได้ได้ดูดีทุกงานเลยนะคะ ก็ ใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันที่ Cute Press นะคะ พี่ชีต้าก็ไม่ได้อะไรนะคะ <laughs> ก็เอามารีวิวเฉยๆค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงในเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็อยากคอมเมนต์นะคะ อยากจะให้รีวิวอะไรหรือว่า ติชมได้นะคะว่า เป็นยังไงบ้างดีไม่ดียังไงก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บายบายนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ